ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเสื้อฟุตบอลนะครับ ของเพจ Jersey Cafe นะครับ ตอนนี้สั่งมานะครับ จะเป็นแบบกล่องสุ่มทุกช่วงสิ้นปีครับ พี่เขาจะมีจัดกล่องสุ่มมานะครับ แล้วเราก็เอาไปทำการเสี่ยงดวงกันครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแกะออกมาจะได้อะไร นี่กล่องยังสวยเลย Jersey Cafe ชึบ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  ก็จริงๆเสื้อก็จะมีแบบเสื้อเยอะมากเลยนะ ที่ดูมีเสื้อเชลซีด้วยแหละ ที่เราแบบรู้สึกอยากได้สุดๆ แต่ไม่รู้ว่าดวงมันจะได้หรือเปล่า ปีที่แล้วสุ่มมาได้เสื้อเรอัลมาดริดก็ใส่เที่ยวมันทุกอีเวนต์จนถึงทุกวันนี้เลย แกะแล้วแกะแล้ว นี่แกะแล้วเรียบร้อย โอเค เอาล่ะ เรามาลุ้นกันว่าเปิดฝาออกมาจะได้ตัวอะไรกันนะ ปีเราได้เสื้อทีมเยือนเรอัลมาดริดสีม่วงๆนะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เสื้ออะไรอะสีขาว เดี๋ยว เสื้อจีนเหรอ CFP เนี่ย โอ้อันนี้จะเป็นบัตรนะครับ จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ วันนี้หวยออกครับ ดูกันว่าเราจะได้อะไร แล้วเสื้อนี้เราได้เสื้อทีมชาติอะไรมาเนี่ย โอ้โห CFP ใช่ทีมชาติจีนหรือเปล่า ใช่ใช่ไหม <laughs> สีขาวมาเลย ไซส์อะไรด้วยเนี่ย ไซส์ L โอ้โห ก็เดี๋ยวมาแกะดูเนาะว่าเสื้อเอามาหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปลงไปอีกทีนะครับ ก็เรามาลุ้นอันนี้กันดีกว่า อันนี้ลุ้นอันนี้ ดูว่ามันจะได้เลขท้าย2ตัวเป็นอะไร โอ้ ปีเราได้เสื้อเรอัลมาดริด ปีนี้เสื้อทีมชาติจีนมาเลย <laughs> โอ้ย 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 สติกเกอร์หลุด อุ้ย สติกเกอร์หลุด มานะครับ หนึ่ง สอง สาม 154 เลข154 เอาละลุ้นกันแล้วทีเนี้ย เลขท้ายวันนี้ <laughs> หวยจะออกอะไร ออก 154 มานี่ฮาเลยนะ 154 นะ โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่า หวยวันนี้จะออกอะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวแปะเพจ Jersey Cafe ไว้ให้ครับ เพจดีครับ เสื้อบอลคุณภาพครับ เสื้อแท้แน่นอนครับ แล้วก็มีหลากหลายด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายตัวเสื้อที่แกะออกมานี่ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าสวยแค่ไหน จริงมันก็สวยแหละ แต่อยากได้เสื้อเชลซี <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันหลัง 4 โมง
A few moments later.
แล้วดู ได้เลขมา 154 เลขออก 51 ชิบ